พูดถึงตำนานผีไทยที่น่ากลัวที่สุด ชื่อของกระสือต้องโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ แน่นอนครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับแสงไฟประหลาดที่ลอยไปลอยมาในความมืด แสงที่ไม่ได้นำทาง แต่กลับเป็นสัญญาณของความสยอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของกระสือกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยครับ
เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ คืนที่มันมืดสนิทเลยอะเงียบมาก ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงมอยู่รอบตัว ทันใดนั้นก็มีแสงไฟดวงหนึ่ง แสงสีแดงนวลๆวาบขึ้นมา ลอยเอื่อยๆผ่านทุ่งนาไป แสงนั้นน่ะ ไม่ใช่หิ่งห้อยแน่นอน แต่มันคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่น่าขนลุกที่สุดเรื่องหนึ่งของไทยเลยล่ะครับ
ใช่แล้วครับ แสงไฟลึกลับที่ว่าเนี่ย ก็คือตำนานแห่งแสงลึกลับ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อกระสือนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน กระสือเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผีธรรมดาทั่วไปนะครับ มันมีความซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวกว่านั้นเยอะเลย เรามาดูกันดีกว่าว่า เบื้องหลังแสงไฟดวงนั้นมันซ่อนอะไรไว้บ้าง
โอเค อย่างแรกเลยที่ต้องเคลียร์กันให้ชัดๆนะครับ กระสือเนี่ยไม่ใช่ผีนะ ย้ำอีกที ไม่ใช่ผี ไม่ใช่คนตายแล้วกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน แต่มันคือคำสาปครับ เป็นคำสาปที่ร้ายกาจมากที่ไปสิงอยู่ในร่างของผู้หญิงที่ยังมีชีวิตอยู่เลย
กายวิภาคของคำสาป ฟังดูน่ากลัวเนาะ แล้วคำสาปที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไงกันล่ะ มันเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นสิ่งนั้นได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูชีวิตสองขั้วที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงของคนคนนี้กันครับ
คือชีวิตของคนที่เป็นกระสือเนี่ย มันเหมือนมีสองด้านเลยครับ แบบว่าคนละขั้วเลย ตอนกลางวันนะครับ ก็ดูเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละ อาจจะดูเงียบๆขรึมๆไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่ แต่พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เรื่องจริงมันเริ่มตรงนี้ หัวของเธอครับ ครับ หัว มันจะถอดออกจากร่างเลย แล้วก็ลอยไป พร้อมกับอะไรเหรอ ตับ ไต ไส้พุง เครื่องในทั้งหมดนะครับ ห้อยเป็นพวงระย้า แถมยังเรืองแสงอีกต่างหาก
แค่ฟังว่ามีหัวลอยได้กับไส้ก็ว่าสยองแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีเรื่องที่สยองกว่านั้นอีก นั่นก็คือเมนูของกระสือครับ สิ่งที่มันออกไปหากินตอนกลางคืนเนี่ยแหละ บอกเลยว่าน่าขยะแขยงกว่ารูปร่างของมันซะอีก
คืออาหารของกระสือเนี่ยไม่ใช่ของปกติเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสัตว์เล็กๆ อย่างกบ เขียด ไก่ อะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็เป็นพวกของโสโครก ของเน่าเสียไปเลย แต่เมนูโปรด ของโปรดที่สุดของมันที่ทำให้ทุกคนกลัวจนหัวหดเลยก็คือ รกของเด็กแรกเกิดครับ ใช่แล้ว ฟังไม่ผิดแล้วครับ รกเด็ก มันจะตามกลิ่นคาวเลือดไปบ้านที่มีคนเพิ่งคลอดลูก เพื่อไปกินรกนี่แหละครับ และด้วยความที่มันกินของแบบนี้นี่แหละครับ เลยเป็นที่มาของคำเตือนที่คนแก่ๆชอบพูดกันว่า ห้ามตากผ้าทิ้งไว้ข้ามคืน ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าพอกระสือกินเสร็จ มันก็จะเอาปากมาเช็ดกับผ้าที่ตากไว้นั่นแหละครับ ทิ้งร่องรอยขาวๆไว้ ซึ่งนี่แหละกลายเป็นวิธีที่ชาวบ้านใช้จับผิดเลยนะ คือถ้าเจอผ้าเปื้อนแบบนี้ปุ๊บ เขาจะเอาไปต้ม แล้วคอยดูว่าผู้หญิงคนไหนในหมู่บ้าน มีอาการร้อนรนทุรนทุรายขึ้นมา คนนั้นแหละโดนเพ่งเล็งเป็นคนแรกเลย ทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วคนเราเนี่ยกลายเป็นกระสือได้ยังไง คือเกิดมาก็เป็นเลยหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ใช่ครับ มันคือการสืบทอดมรดกอสูร เป็นคำสาปที่สามารถส่งต่อกันได้ แล้วมันส่งต่อกันยังไงล่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ วิธีการส่งต่อคำสาปนี่ฟังแล้วขนลุกเลยครับ คือพอกระสือตัวเดิมเริ่มแก่ ใกล้จะตายแล้วเนี่ย มันจะยังตายไม่ได้นะครับ จนกว่าจะหาคนมารับช่วงต่อได้ แล้วมันทำยังไง มันจะแอบบ้วนน้ำลายของมัน ที่มีคำสาปอยู่เนี่ยลงไปในอาหารหรือน้ำดื่มของเหยื่อ บางตำนานนี่โหดกว่านั้นอีกนะ บอกว่าในน้ำลายมีตะขาบตัวเป็นๆเลย แล้วพอเหยื่อผู้โชคร้ายกินเข้าไป ก็เรียบร้อยครับ รับมรดกสยองไปเต็มๆ กลายเป็นกระสือคนต่อไปโดยไม่รู้ตัวเลย โอเค ฟังดูแล้วกระสือน่ากลัวมากใช่ไหมครับ แต่คนสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้นะ เขาก็มีวิธีล่าและป้องกันตัวเหมือนกัน ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีวิธีจัดการกับกระสือยังไง นี่คือ 3 วิธีหลักๆ ที่คนโบราณใช้ปราบกระสือเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือต้องไปตามหาร่างของมันให้เจอ ร่างที่นอนทิ้งไว้ตอนที่หัวลอยออกไปนะครับ พอเจอแล้วก็เอาไปซ่อน หรือย้ายที่ซะ ทีนี้หัวจะกลับเข้าร่างไม่ได้ พอเช้าปุ๊บก็ตาย วิธีที่ 2 ก็คือการป้องกัน เอาพวกเถาวัลย์มีหนาม กอไผ่อะไรพวกเนี้ยมาล้อมบ้านไว้ พอไส้มันลอยมาพัน ก็ติดกับไปไหนไม่ได้ ส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ย โหดสุด คือพอเจอร่างเปล่าๆของมันแล้วเนี่ย ให้เอาของมีคม อย่างใบมีดโกน ไปใส่ไว้ข้างใน พอหัวมันกลับมาจะเข้าร่าง ไส้ก็จะโดนบาดขาด เรียบร้อยครับ เอาละครับ เราเจาะลึกความน่ากลัวของกระสือกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพรวมกันหน่อยดีกว่า ว่าจริงๆ แล้วตำนานนี้มันมีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมของเรากันแน่ รู้สึกสยองขึ้นมาบ้างไหม ฮ่าฮ่า ผมว่าก็น่าจะรู้สึกกันทุกคนนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าความน่ากลัวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนภาพสะท้อนของอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ และเนี่ยจะเป็นแก่นแท้ของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ลองคิดดูสิครับ กระสือที่ชอบกินของโสโครก มันอาจจะเป็นแค่วิธีการสอนของคนสมัยก่อน เป็นกุศโลบายให้เด็กรู้จักรักษาความสะอาด รู้จักสุขอนามัย ในขณะเดียวกัน ภาพของผู้หญิงที่ดูแปลกแยก เก็บตัว กลายเป็นกระสือ มันก็อาจจะสะท้อนความกลัวของสังคมที่มีต่อคนที่ไม่เหมือนคนอื่นก็ได้
สุดท้ายแล้วนะครับ ตำนานกระสือก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องผีสยองขวัญ แต่มันเหมือนเป็นกระจกบานใหญ่เลยที่สะท้อนให้เราเห็นทั้งความเชื่อ ค่านิยม และก็วิถีชีวิตของคนไทยในอดีตได้เป็นอย่างดีเลย